สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้องครับ ผมขออนุญาตตั้งชื่อหัวข้อว่า น้องอุ๋งอิ๋งครับ ถือว่าเป็นตัวแทนของไทยได้หรือไม่ในเวทีนี้นะครับ กับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องครับ นั่นก็คือ ผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้องนะครับ ผลงานเพลงร้องแก้เพลงยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายนะครับ ต้นฉบับพ่อโจกับลุงเพชร ต้นฉบับหนุ่มโจ แล้วก็เพชรสหรัฐครับ ติดอันดับ 24 มิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยมมาแรง ระดับโลกของ YouTube ระดับโลกครับ รายวัน คือปล่อยวันที่ 26 ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ติดเลยครับ วันที่ 26 เขาสรุปเมื่อวานนี้ครับ นะครับ ขึ้นอันดับมาให้เลย อันดับที่ 26 เอ้ย 24 อันดับที่ 24 ปล่อยเพลงวันที่ 26 นี่เลยนะครับ สุดบ่ครับ นี่แหละครับ ผมก็เลยมาย้อนคิดว่า เฮ้ย ทุกคน นี่จะถือว่าเป็นตัวแทนของไทยได้บ่ ตัวแทนของศิลปิน ยิ่งเป็นศิลปินลูกทุ่งหมอลำนะครับ เป็นตัวแทนของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ค่ายก็เป็นตัวแทนของค่ายในไทยบัดนี้ ณ จุดจุดนี้ไง มีไหมนะครับ มีบ่ครับ ค่ายใดที่เพิ่นเคยไปแตะหรือว่าเคยแบบเปรี้ยงขึ้นมา แล้วไปติดอันดับมิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นรายวัน รายสัปดาห์ รายสัปดาห์ก็ติดมาแล้วครับ อันดับที่ 98 นั่นคือรายสัปดาห์ รายสัปดาห์อันดับที่ 98 คือยืนหนึ่ง เอ้ย บ่แม่น เอิ้นฮักนางเอกน้อย มิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยมมาแรง YouTube ระดับโลกอันดับที่ 98 รายสัปดาห์ทำมาแล้ว รายวันเอิ้นฮักนางเอกน้อยอันดับที่ 17 ของโลก มิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยมเหมือนกัน วันปล่อยเพลง แล้วยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย บอสโจฟีเจอริ่งกับเพชรสหรัฐนะครับ กับพี่เพชรสหรัฐ นั่นก็อันดับ 20 ของโลก นี่นะครับ ตอนนี้ผมคิดว่า ผมก็ไปหาข้อมูล ผมยังไม่เจอจริงๆนะครับ ผมไม่ได้เห็นอีหลีนะครับ แล้ว ช่องลำเพลินอิน ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ภายใต้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขึ้นไปยืนบนแท่นมิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยมของโลกใน YouTube ถึง 3 ชิ้นงาน ถึง 3 ผลงาน ไล่ๆกันมาเลยครับ ภายในเวลา 3 เดือนนะครับ แล้วน้องอุ๋งอิ๋งครับนะครับ สองผลงานติดๆที่ไปแตะอันดับโลกนะฮะ สองผลงานติดครับ อันดับแรกที่น้องอิ๋งออกมาเนาะ เอิ้นฮักนางเอกน้อย เพลงที่สองก็คือเมื่อก่อนนี่นะครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายแม่นน้อง สอง ออกไปสองผลงาน ติดอันดับโลกทั้งสองผลงานครับ ท็อป 50 แคบเข้ามาก็ท็อป 100 บัดนี้พี่น้องครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้องเมื่อคืนนี่ คือ เขาเอิ้นว่า เฮากัดแข้วใส่กว่าทุกๆผลงานเพลง แต่ว่าเป็นหยังคือได้ 24 เป็นหยังคือบ่แซงเอิ้นฮักนางเอกน้อย หนึ่ง ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่นะฮะ เพลงกี่เพลงทั่วโลกเลยเด้ ที่ปล่อยลงบนโลก YouTube เนี่ย ค่ายจักค่าย เขาต้องการที่จะให้ผลงานเพลงของเขานะครับ ดังติดหู คนนำไปร้องกันทั่วโลก นี่ก็คือช่วงปีใหม่ ช่วงเทศกาลปีใหม่ แล้วค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้ไปยืนบนจุดนั้นนะครับ ท็อป 50 ด้วยนะ แต่ว่า YouTube เขาจัดให้ฮอดท็อป 100 นี่ไปท็อปฮอด 50 พุ้น แล้วพี่น้องย้อนจำได้บ่ คำเว้าของผมครับ ตั้งแต่เพลงยืนหนึ่งแม่นเขา เอ้ย บ่แม่น แต่เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ที่ติดอันดับ 17 เรารู้ข่าวว่าติดอันดับ 17 ของโลกวันปล่อย ผมเอามาเว้า ณ วันนั้นเลยนะครับ ผมยังจำคำเว้าของผมได้ครับ ผมว่า พี่น้องครับ ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ เป็นค่ายน้อยๆนะครับ แต่เมื่อเฮามายืน เราเคยแตะและเราเคยยืนบนจุดที่ว่าอันดับมิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยมของโลกแล้ว เฮาสิหวังไปยืนอีกได้บ่ เพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง เมื่อวานมันเกิดขึ้นแล้ว ดีใจบ่ครับ ดีใจเด้นะครับ ผมดีใจแฮงครับ เพราะว่าผมบอกไว้ละ เฮาตั้งความหวังกันไว้เนาะ เฮาลุ้น ลุ้น ลุ้น ลุ้นหนักๆ ลุ้นมาก ปั่นมากนะครับ กัดแข้วใส่เต็มที่ ใส่เบิดมี ร่วมพละกำลังกันนะครับ เราไม่ได้ไปแข่งกันแค่ว่า เฮาบ่ได้ไปแข่งกันกับว่าค่ายใดก็ซ่าง แต่ว่าเฮาเคยเฮ็ดบนจุดที่สูงที่สุดของโลกแล้ว ระดับโลกแล้ว เฮาเคยไปแตะแล้ว เฮาอยากจะแตะอีกได้บ่ มันสิเป็นไปได้บ่นะครับ นี่คือความภูมิใจของ FC คือกัน เฮาแตะได้เสยพี่น้องครับ เฮาเป็นได้เสย เฮาไปยืนบนจุดๆ นั้นได้เสยไหม ระดับโลกไหม หวังบ่ว่าซั่น หวังว่าซั่น เฮาเคยไปยืน มันเป็นไปได้ไหม เพราะว่าเราเคยไปแตะแล้ว มันต้องเป็นไปได้สิ ผมบอกเห็นบ่ ผมพูดในวันนั้นเลย วันที่ปล่อยเพลงวันที่ 26 อ่ะ สุดยอดครับ เยี่ยม ดีใจแฮงนะฮะ เนี่ยครับ ผมเลยถึงถามว่า พี่น้องครับ ถือว่าอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ย ค่ายน้อยๆ ดอก ค่ายบ่ใหญ่ดอกครับ แต่ว่าถือว่าเป็นตัวแทนของไทยได้ไหมนะ ตอนนี้ บน YouTube เนี่ย ฝรั่งเพิ่นก็ไปไล่เบิ่งได้บัดนี้ ปึ๊บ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  อันดับ 1 ถึง 100 อุ้ย เพลงอีหยังแน่ เพิ่นเอาไปรีแอคบัดนี้ แฮงดัง แฮงเปรี้ยง แฮงปัง มาจากไหนเนี่ย มาจากไทย คนร่วมแสดง MV เพิ่นก็ดีใจนะครับ เบื้องหลังทีมโปรดิวเซอร์ ทีมถ่ายทำ เพิ่นก็ดีใจนะครับ จะไม่ดีใจได้ไงครับ เพิ่นเขียนรายละเอียดเบิด อุ้ย ปกคลิปมีไผแน่ โอ้โห ระดับโลก ทุกคน มันบ่แม่นขี้ปะติ๋วแล้วเด้ คือมันใหญ่มากนะทุกคน มันบ่มีหยังที่ใหญ่กว่าระดับโลกได้สำหรับมนุษย์เนาะ เพราะว่ามันจักรวาล กาแล็กซี่ไปแล้วแหม อันดับหนึ่งของกาแล็กซี่ แต่มันบ่มีไผจัดเด้ มันจัดทุกก็คือระดับโลกไง นี่แหละผมก็เลยว่า ตั้งคำถามแบบนี้ได้หรือไม่ เป็นได้บ่ หรือแต่พ่อแม่พี่น้องมีข้อมูลว่า เอ๊ะ ของไทยเฮาเนี่ย ของค่ายหรือว่าศิลปินไทยเฮานี่ เคยไปได้อันดับแนวนี้บ่ เคยขึ้นอยู่บนแท่นอันดับนี้ไหม เอามาเว้าจากันนะครับ เป็นความรู้พร้อมเด้บัดนี้ โอเคพี่น้อง ก่อนสิจบคลิปลง ฝากเป็นกำลังใจได้บัดนี้นะครับ เข้ากลุ่มปิดนะครับ ทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ ไม่ว่าจะเป็นรายวันนะครับ เป็นลิงก์ 3 ลิงก์ มื้อนี้สำคัญครับ พี่แมนมณีวรรณนะครับ ขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง และจะใส่ชุดเพชร พร้อมโชว์ชุดใหม่ครับ วันเดียว 129 บาท ทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ผู้ใดที่เดินทางนะครับ กลับบ้านกลับภูมิลำเนาก็ขอให้โชคดี ปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ทั่วประเทศแหละครับพี่น้องครับ บ่ว่าจะเป็นเหนือใต้ออกตกอีสานนะครับ ผมเห็นพี่น้อง โอ้ยนะครับ จังใดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ไปเติมกำลังแล้วมาสู้งานกันใหม่เนาะนะครับ โชคดีมีชัยพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรแพงส่งต่อกันครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ